วันนี้ทุกคนมีอะไรจะมาคุยกันจ๊ะ
ผมจะให้โมนาเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ไม่ทราบว่าคุณพี่มีอะไรแนะนำไหมครับ
โอ๊ยไม่ต้องเรียนหรอก อยู่เป็นคนใช้ที่นี่ดีแหละ
ยายทิพย์
ใจเย็นๆสิลูก
แกดูดิคุณพ่อเข้าข้างมันว่ะ
ไม่ต้องให้มันเรียนหรอกฉันน่ะเรียนมา8 ปีแล้วยังไม่จบเลย
ก็เรียนอยู่
เป็นแค่ลูก
เธอจะแค่ลูกกาฝาก
ไม่ต้องไปเรียนมหาลัยด้วย
เนี่ย เปลืองเงิน
นี่ ถ้ามีปัญหากันมากนะ ฉันจะให้โมนาไปเรียนต่างประเทศ
ไม่ยอมไม่
อ่ะทุกคน นี่แม่หญิงพา ถ้าหน้าใหญ่มากนะ ฉันว่าเอาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเราแท้ๆดีกว่าไหม
ใช่
ส่วนเรื่องคำแนะนำน่ะ ฉันไม่มีจะให้นะ ลูกใครก็ไปจัดการกันเอาเอง ฉันไม่ยุ่งกับลูกกาฝาก
น่ะ ขอตัวก่อนนะคะชอบ
ไม่เป็นไรนะโมนา เดี๋ยวพ่อจะไปคุยกับเพื่อนที่เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยให้
ขอบคุณนะคะพี่แสง
นี่ชัยนัทครับพี่มีเรื่องจะคุยด้วยไปคุยกันหน่อยสิ
ครับได้ งั้นเดี๋ยวพ่อมานะ หนูอยู่นี่นะลูก
ทำอะไรอยู่หรอ
มอนโมนา
อุ๊ย อ่านหนังสือเตรียมสอบเข้าด้วยอะแก อุ๊ย อุ๊ยหน้าตาอย่างแกเหรอ จะเข้ามหาลัย ฝันไปเหอะอีลูกกาฝาก ใช่อีลูกกาฝาก อย่าคิดนะว่าคุณแม่รักแกแล้วแกจะได้สมบัติไปครองคนเดียวน่ะ ฉันโคตรแก
แกไม่มีทางได้สมบัติ
ทางได้สมบัติแกหรอกของคุณแม่ฉันไปหรอก
ยายอัดยายวัน ทำอะไร
เปล่านะคะ
ก็มาเล่นกับ
มาเล่นกับโมนา
มาติวหนังสืออะค่ะ
ไปกันได้แล้วพวกเธอไม่ต้องมาก่อกวนน้อง
ค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรนะลูก เด็กบ้านนี้ก็อย่างนี้แหละ
โอ๊ย หนู ไม่เป็นไรมากใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรฉันสะดุดล้มน่ะ
เดี๋ยวผมพาไปนั่งพักตรงนี้ครับ
โอ๊ย
หนักจังเลยนะครับ ตัวหนักเลยนะเราอ่ะ
โอ๊ย เจ็บจังเลย
ไหนขอดูหน่อยฮะ โอ้โหขา
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรครับผมเป็นคนรับใช้ผมต้องดูแลคุณหนู
ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา
แต่ขาก็ใหญ่เหมือนนะฮะ เดี๋ยวผมเป่าให้นะฮะ
โอ๊ยขอบใจนะไม่ต้อง
เหมือนว่า
ไม่เป็นไรครับผม
พอแล้ว
สายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร
ทำได้เพื่อคุณหนูทำได้หมดทุกอย่าง คุณหนูครับ ผมให้น้องสาวเอาน้ำมาให้ครับ
นี่น้ำค่ะคุณหนูโม อย่าคิดมากไปเลยนะคะ บ้านนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็ชินค่ะ อย่าคิดมากเลย
โมนาชินแล้วอะค่ะ มีแต่ พ่อและพ่อเลี้ยงแล้วก็เนี่ยแหละค่ะ
ผมเชื่อว่าสิ่งนี้ต้องมาหาคุณหนูแน่ครับ
สู้ๆนะคะ อย่าคิดมากไปเลย
ขอบคุณนะคะ
ชมดูดิ นางตกต่ำแต่ต้องมาอยู่กับคนใช้ด้วยอ่ะน่าสมเพชเนาะ
ใช่
เป็นไงบ้างล่ะโมนามาอยู่กับคนใช้ได้ละเนี่ยน่าสมเพชจริงๆเลย
เชิญค่ะงั้นก็คุณพี่ขึ้นไปข้างบนเถอะค่ะเพราะโมก็จะไปแล้วเหมือนกัน
นี่หล่อนกล้าเดินหนีฉันเหรอ ฮะ
หน่อย
นี่เรื่องที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ตอนสาวๆเนี่ย
อืมยังไงดีคะก็โตโตแล้ว
ตอนนี้ก็โตกันหมดแล้ว
หงสีนี่ก็ใกล้จะเรียนจบแล้วค่ะ
อ๋อนี่ก็ชายหมองก็เรียนจบปริญญาโทจากลาสเวกัสเพิ่งกลับมาเนี่ย
อืมหงสีชายหมองนะคะ
ดูแลน้องไว้นะมีอะไรปรึกษาพี่ชายหมองก็ได้นะ
เออ
หม่อมแม่คะนี่มันอะไรกันอะคะ
โอ้พี่ชายหมองไงคะที่จะแบบให้มั่นกับหนู พี่เขาแบบดีทุกอย่างโปรไฟล์ perfect
ก็รู้จักกันไว้นะมีอะไรไม่เข้าใจก็ถามพี่เขาได้
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ชายหมองก็มาบ้านมาพาน้องไปเที่ยวก็ได้ค่ะ
อืมก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดิฉันกลับก่อนนะคะคุณหญิงยายเดี๋ยวไว้เราค่อยคุยกันเดี๋ยวเราแชทคุยกัน
โอเคค่ะคุณหญิง โอเค
เดี๋ยวลูกคนเล็กของดิฉันใกล้ๆจะกลับบ้านแล้วก็
อืม ลูกคนเล็กนี่โตยังคะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวโตแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะพามาทำความรู้จักค่ะ
โอเคค่ะคุณหญิงพี่
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเลยของลูกสวัสดี
สวัสดี
เอ๊ะเมื่อไหร่หญิงมอยจะมาเนี่ย นี่เย็นมากแล้วนะ
สักพักก็คงจะมาละค่ะคุณหญิง
ทำตัวอย่างนี้เหรอ
คุณแม่คะโทษทีมาช้าไปหน่อยค่ะ
อืม
ดีวันนี้เรียนเยอะค่ะ มีเรื่องอะไรอะคะ
ก็เนี่ยแม่พาชายหม่องเขาไปหาหญิงหง ลูกของเพื่อนแม่ เดี๋ยว เอ๊ะ อีกสักพัก ถ่ายรูป
Capture
Capture
ชีส ชีส มาต่อคุณแม่
ก็เดี๋ยว จะให้ชายหม่องเขามั่นหมายกับน้องหงสีอะค่ะ
จริงเหรอคะไม่ใช่หมอ
หน้าตาก็น่ารักดีนะ
แบบไหนอะคุณแม่ไม่เคยเห็นเลย
ก็เดี๋ยวแม่วันหลังแม่พาไปแนะนำอย่ากัดกันสิลูกอ้าว จิ๋มเล็กจิ๋มเล็ก อยู่ไหน น้ำมาให้
นี่ค่ะ
ลูกกลับมาเลยเนี่ยทานน้ำก่อน
ร้อนใช่ไหม มีลุ้นชิงโชคไหมคุณแม่โออิชิ
เรื่องคนหลอกอย่าได้ซื้อ น้ำ คันได้แล้ว
ฮัลโหลคุณเฉิดฉายคะแย่แล้วค่ะ
มีอะไรหรอ
แย่แล้วค่ะ คือคุณหญิงมิ้มจะให้คุณชายหมองแต่งงานกับนางหงสีค่ะ คุณเฉิดฉายต้องรีบด่วนเลยนะคะ
เราไม่ได้ฉันเราไม่ได้ฉันจะบอกคุณแม่ คุณแม่คะชายมอนจะแต่งงานกับหญิงหอแล้วนั่นน่ะแล้วหนูอ่ะ
โอ๊ยทำไงดีอะคุณพี่ใช่บ้านเรากำลังจะล้มละลายแล้ว
ว่าไงดีหนูต้องเร่งแล้วนะลูกรู้ไหมหนูทำยังไงล่ะคะ
เราต้องมีแผนการ
สมหัวลูกสมหัว
โลกนี้ดูยิ่งดูเศร้าใจ ชั่วชีวิตวัน